หลวงปู่ดู่สอนวิธีทำบุญที่แรงที่สุด โดยไม่ต้องใช้เงินแม้สลึงเดียว ทำไมบางคนยิ่งดิ้นรน ยิ่งทำบุญ ชีวิตกลับยิ่งติดขัด เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นขวางความสำเร็จเอาไว้ ทั้งที่ทุ่มเทเงินทองมากมาย แต่ทำไมความสุขกลับยิ่งห่างไกลออกไปทุกที หรือว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดชีวิตเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมาโดยตลอด จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่า มีวิธีเปลี่ยนดวงชะตาที่แรงที่สุด พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินแม้แต่สลึงเดียว นี่คือความลับจากคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระอริยสงฆ์แห่งกรุงเก่า ที่จะเปิดประตูทางออกให้ชีวิตคุณในทันทีที่ฟังจบ หากคุณอยากรู้ว่า บุญที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร และทำอย่างไรให้ชีวิตพบเจอแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ตลอดไป ขอให้ฟังเรื่องราวนี้ให้จบ แล้วคุณจะพบคำตอบที่ตามหามาทั้งชีวิต ขอความกรุณาคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และพิมพ์คำว่า สาธุ หรือความคิดเห็นของท่านลงในคอมเมนต์ เพื่อร่วมกันส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ ให้เป็นธรรมทานแก่ผู้อื่นด้วยครับ ตอนที่หนึ่ง เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และถูกส่งต่อกันมาในหมู่ลูกศิษย์ผู้ศรัทธา เป็นเสมือนแผนที่ขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณ ที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ได้เมตตามอบไว้ให้แก่พวกเราทุกคน โดยเฉพาะคนที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตมืดมน หาทางออกไม่เจอ หนี้สินล้นพ้นตัว หรือรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดี ย้อนกลับไปในสมัยที่หลวงปู่ดู่ยังดำรงสังขารอยู่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสมมุติว่าอำนาจ ชีวิตของเขากำลังดิ่งลงเหวอย่างหนัก ทั้งปัญหาหนี้สินที่พอกพูนจนแทบจะมีที่ซุกหัวนอน ครอบครัวแตกแยก และจิตใจที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน อำนาจเคยเชื่อว่าทางออกเดียวของปัญหาชีวิตคือเงิน เขาจึงพยายามดิ้นรนหาเงินด้วยทุกวิถีทาง และเมื่อหาไม่ได้ เขาก็หันหน้าเข้าวัด แต่เป็นการเข้าวัดด้วยความเชื่อแบบผิดๆ เคยเชื่อว่ายิ่งทำบุญด้วยเงินมาก ผลบุญก็จะยิ่งส่งผลเร็ว เขาไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาซื้อสังฆทานถังใหญ่ๆ ถวายพระเพื่อมาสร้างถาวรวัตถุ
หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น แต่ยิ่งทำ อำนาจกลับยิ่งถูก เงินที่เหลือน้อยนิดก็หมดไปกับการทำบุญแบบหน้าใหญ่ใจโต สุดท้ายเขาก็หมดตัว นั่งร้องไห้อยู่หน้ากุฏิหลวงปู่ดู่ด้วยความสิ้นหวัง เขาตัดพ้อต่อว่าโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ทำไมทำบุญขนาดนี้แล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้น หลวงปู่ดู่ท่านมองชายหนุ่มด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ท่านไม่ได้ตำหนิ แต่ท่านกล่าวประโยคสั้นๆ ที่เปรียบเสมือนค้อนปอนทุบทำลายกำแพงแห่งความเขลาในใจของอำนาจลงอย่างราบคาบ ท่านกล่าวว่า คนเราส่วนใหญ่ มัวแต่ไปมองหาบุญจากภายนอก ไปมองว่าบุญต้องซื้อด้วยเงิน ต้องแลกด้วยของ ถ้าไม่มีเงินก็ทำบุญไม่ได้ นั่นมันเปลือกกระพี้ บุญจริงๆ มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจมันสกปรก ต่อให้ขนเงินมาถวายเป็นล้าน มันก็ได้บุญนิดเดียว แต่ถ้าใจมันบริสุทธิ์ แค่ยกมือไหว้ หรือแค่นึกถึงความดี ก็ได้บุญมหาศาลแล้ว คำสอนนี้สั่นสะเทือนความรู้สึกของอำนาจและใครหลายคน เพราะเราถูกปลูกฝังมาในโลกทุนนิยมที่ทุกอย่างตีค่าเป็นตัวเงิน แม้แต่ความดีก็ยังถูกตีตราด้วยราคาค่างวด แต่หลวงปู่กำลังสอนศาสตร์แห่งการสร้างบุญต้นทุนศูนย์ ท่านอธิบายให้ฟังว่า มนุษย์เรามีขุมพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซ่อนอยู่ในตัว นั่นคือจิต จิตที่เป็นกุศล จิตที่สว่างไสว คือเครื่องผลิตบุญที่ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กและไม่ต้องจ่ายค่าไฟ หลวงปู่สอนว่า จุดเริ่มต้นของความอับจนไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าสตางค์แต่อยู่ที่คุณภาพของจิต ในแต่ละวินาทีที่คุณหายใจ หากจิตของคุณเต็มไปด้วยความโลภ ความอยากได้อยากมี อยากรวยทางลัด หรือเต็มไปด้วยความโกรธแค้นชิงชัง จิตดวงนั้นจะแผ่คลื่นพลังงานที่ขุ่นมัวออกมา และคลื่นพลังงานนี้แหละ ที่จะไปดึงดูดเรื่องร้ายๆ ปัญหา และอุปสรรคเข้ามาสู่ชีวิต ในทางตรงกันข้าม หากเราสามารถเปลี่ยนคลื่นจิตให้เป็นคลื่นแห่งความเมตตา คลื่นแห่งความสว่าง ชีวิตก็จะเปลี่ยนทิศทางทันที ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นจิตตัวเอง ปล่อยให้จิตไหลไปตามกระแสโลก ไหลไปตามความอยาก พอรู้ตัวอีกทีก็จมอยู่ก้นบ่อแห่งความทุกข์แล้ว หลวงปู่ดู่ท่านจึงสอนวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการกลับมา
ดูจิตและสร้างพระในใจ ท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลมาหาท่านที่วัดก็ได้ เพราะถ้ามาแล้วไม่ปฏิบัติ ไม่ภาวนา ก็เหมือนมาไม่ถึง แต่ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วหมั่นระลึกถึงพระ หมั่นทำใจให้สว่าง ท่านบอกว่าข้าจะไปหาเองเอง นี่คือปฐมบทของการเปลี่ยนแปลง อำนาจเริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาหลงทางมาตลอด เขาพยายามเอาเงินไปแลกบุญเหมือนซื้อสินค้า แต่บุญไม่ใช่สินค้า บุญคือสภาวะของใจที่เบาและสว่าง หลวงปู่ได้มอบกุญแจดอกแรกให้เขา นั่นคือการเปลี่ยนความเข้าใจผิด มารู้จักกับความจริงที่ว่า ใครๆก็สร้างบุญใหญ่ได้ แม้ไม่มีเงินสักบาท สิ่งที่อำนาจต้องทำต่อไป ไม่ใช่การวิ่งหาเงินเพื่อมาทำบุญ แต่คือการเรียนรู้วิธีใช้ ลมหายใจ และความคิดของเขา ให้กลายเป็นเครื่องสักการะบูชาที่เทวดายังต้องอนุโมทนา ซึ่งวิธีปฏิบัติเหล่านั้น หลวงปู่ได้สอนไว้อย่างละเอียดละออ เป็นเทคนิคที่สามารถทำได้ตั้งแต่ลืมตาตื่น จนกระทั่งหลับตาฝัน และเทคนิคเหล่านี้เองที่ผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไป เป็นเทคนิคที่เปลี่ยนโลกสีเทาของอำนาจ ให้กลายเป็นโลกที่เปี่ยมด้วยปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา ตอนที่สอง หลังจากที่อำนาจได้ถอดถอนความเชื่อผิดๆเรื่องการทำบุญด้วยเงินออกไปจากใจแล้ว หลวงปู่ดู่ได้สอนให้เขาเริ่มปฏิบัติการเก็บแต้มบุญในทุกอิริยาบถของชีวิต เป็นการทำบุญที่แทรกซึมเข้าไปในกิจวัตรประจำวัน จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับลมหายใจ ท่านสอนว่า คนฉลาดเขาไม่ปล่อยเวลาให้ว่าง เขาเก็บเกี่ยวกุศลได้ทุกที่ เริ่มตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แทนที่สิ่งแรกที่ทำจะคือการคว้าโทรศัพท์มาไถหน้าจอ หรือนอนกลิ้งไปมาด้วยความขี้เกียจ หลวงปู่สอนให้ตั้งจิตทันที ท่านให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นการตั้งเสาเข็มให้กับจิตใจก่อนจะเริ่มวันใหม่ ด้วยคำภาวนาสั้นๆว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพียงแค่นี้จิตที่กำลังสลึมสลือจะตื่นตัวขึ้นด้วยพลังงานบริสุทธิ์ เป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่า วันนี้ทั้งวันเราจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ร่มเงาของกิเลส การทำแบบนี้ทุกเช้าจะทำให้จิตมีเกราะป้องกัน
เหมือนเราสวมชุดเกราะทิพย์ก่อนออกไปเผชิญสงครามชีวิต ต่อมาคือเรื่องปากท้อง การกินข้าวที่เราทำอยู่ทุกวัน ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ได้ หลวงปู่สอนว่า ก่อนจะตักข้าวคำแรกเข้าปาก ให้น้อมจิตถวายข้าวนั้นเป็นพุทธบูชาเสียก่อน ไม่ต้องจุดธูป ไม่ต้องมีคำกล่าวภาษาบาลียาวเหยียด แค่นึกในใจว่า ข้าพเจ้าขอถวายอาหารมื้อนี้แด่พระพุทธเจ้า แล้วค่อยกิน การทำเช่นนี้ นอกจากจะได้บุญจากการถวายทานทิพย์แล้ว ยังช่วยดัดนิสัยความตะกละ ความอยากในรสชาติ ทำให้เรากินเพื่ออยู่ กินอย่างมีสติ และอาหารมื้อนั้นจะกลายเป็นยารักษาใจไปในตัว แต่ทีเด็ดที่ทำให้ผมรู้สึกทึ่งในกุศโลบายของหลวงปู่ คือการสอนให้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเป็นบุญ
ท่านสอนอำนาจว่า เวลาเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะนั่งรถเมล์ขับรถ หรือเดินเท้า หากมองไปเห็นดอกไม้สวยๆ ที่เขาวางขายอยู่ข้างทาง หรือเห็นดอกบัวในสระที่ไหนก็ตาม แทนที่จะแค่มองผ่าน หรือเกิดความอยากได้มาเป็นของตน ท่านให้ขโมยบุญในทางที่ดี ด้วยการน้อมจิตนำดอกไม้เหล่านั้น ถวายบูชาพระพุทธเจ้าทันที พุทธสะ ธัมมสะ สังฆสะ ปูเชมิ เพียงแค่จิตน้อมไป จินตนาการว่าเรานำดอกไม้นั้น วางบนพานทองคำถวายพระ บุญก็สำเร็จแล้วที่ใจ เป็นบุญจากการบูชาสิ่งที่ควรบูชา และอย่าลืมแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนั้น กลับไปให้พ่อค้าแม่ค้า หรือเจ้าของดอกไม้นั้นด้วย เป็นการสร้างมิตรไมตรีทางจิตวิญญาณ โดยที่เขาไม่รู้ตัว และในยามค่ำคืน เมื่อเห็นแสงไฟส่องสว่างตามท้องถนน แสงนีออนป้ายโฆษณา หรือแสงไฟจากตึกสูงระฟ้า คนทั่วไปอาจมองเห็นเป็นความสวยงามหรือความวุ่นวาย แต่ลูกศิษย์หลวงปู่ดู่จะมองเห็นเป็นเครื่องสักการะ หลวงปู่สอนคาถาบทสำคัญที่สั้นและจำง่ายที่สุด นั่นคือ โอม อัคคี ไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ท่านสอนให้เราน้อมนำแสงสว่างทั้งมวลในโลกนี้ มาเปรียบเป็นประทีปบูชาปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า ไฟคือแสงสว่างที่ทำลายความมืดมิดฉันใด ปัญญาธรรมก็ทำลายความโง่เขลาฉันนั้น การทำแบบนี้ใจจะฟูขึ้นมาทันที จากที่รถติดหงุดหงิดโมโห จิตจะเปลี่ยนโฟกัสไปที่การบูชาพระ ใจจะเย็นลงสว่างขึ้น นี่คือการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
เปลี่ยนขยะอารมณ์ให้เป็นทองคำแห่งบุญ อำนาจเริ่มปฏิบัติตามนี้อย่างเคร่งครัด เขาพบว่าโลกใบเดิมที่เคยดูโหดร้าย กลับดูอ่อนโยนลง เขาเริ่มเห็นโอกาสในการทำดีซ่อนอยู่ทุกที่ แม้แต่ตอนเห็นคนอื่นทำบุญ เช่นเห็นคนใส่บาตร หรือเห็นคนช่วยพาคนแก่ข้ามถนน แทนที่จะเดินผ่านไปเฉยๆ หรือนึกอิจฉา เขาก็รีบอนุโมทนาบุญ สาธุการไปกับเขาด้วย หลวงปู่บอกว่า ใครทำใครได้ แต่เราโมทนาด้วย เราก็ได้ด้วย ไม่ต้องเสียเงินสักบาท จิตที่ยินดีในความดีของผู้อื่น คือจิตที่สะอาด ปราศจากความริษยา เป็นบุญกิริยาวัตถุที่ทำง่ายที่สุด แต่คนทำน้อยที่สุด ชีวิตของอำนาจเริ่มเปลี่ยนจากภายใน หน้าตาที่เคยหมองคล้ำเริ่มผ่องใส แววตาที่เคยกังวลเริ่มมีความหวัง เพราะเขารู้แล้วว่า เขาสามารถเป็นเศรษฐีบุญได้ทุกวินาที โดยไม่ต้องรอให้ถูกหวย แต่ทว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นสะสมเสบียงเท่านั้น หลวงปู่ยังมีอาวุธลับอีกชิ้นหนึ่ง ที่ทรงพลังยิ่งกว่าการสะสมบุญทั่วไป เป็นอาวุธที่จะใช้ผ่าทางตันของชีวิต และรื้อผังกรรมเก่าที่พันธนาการเราไว้ อาวุธนั้นคือบทสวดมนต์ที่สะเทือนไปถึงสามโลกธาตุ ตอนที่สาม เมื่อจิตเริ่มมีกำลังจากการสะสมบุญเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันแล้ว หลวงปู่ดู่ได้มอบอาวุธหนักกับอำนาจ เพื่อใช้ในการรบกับวิบากกรรมและเจ้ากรรมนายเวรที่ยังคอยขัดแข้งขัดขาเขาอยู่ นั่นคือบทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดนี้ไม่ใช่คาถาอาคมเพื่อเสกเงินเสกทองแบบไสยศาสตร์ แต่เป็นบทสวดที่อัญเชิญบารมีรวมของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ รวมถึงพระโพธิสัตว์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มารวมศูนย์อยู่ที่ตัวผู้สวด เพื่อปรับสภาวะจิตและปรับภพภูมิรอบตัว หลวงปู่ท่านบอกว่า บทนี้สำคัญมาก เป็นการรวมบารมีพระ พลังงานจะมหาศาล อำนาจได้รับคำแนะนำให้สวดบทนี้เป็นประจำ โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกจิตใจว้าวุ่น หรือหาทางออกไม่เจอ หลวงปู่สอนว่า เวลาสวดไม่ต้องไปเคร่งเครียด ไม่ต้องบังคับลมหายใจ ให้สวดไปเรื่อยๆ สบายๆ เหมือนเราร้องเพลงในใจ ให้เสียงสวดมนต์เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจให้ละเอียดขึ้น เคล็ดลับสำคัญที่หลวงปู่สอนควบคู่ไปกับการสวดมหาจักรพรรดิคือการสัพเพ
หรือการแผ่บุญปรับภพภูมิ ท่านสอนว่า มนุษย์เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ เราอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น ทั้งเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน และเจ้ากรรมนายเวร การที่ชีวิตเราติดขัด ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้ หรือภพภูมิแถวนั้นไม่สงบ วิธีแก้ไม่ใช่การไปจ้างหมอผีมาไล่ แต่คือการให้ด้วยจิตเมตตา เมื่อสวดมหาจักรพรรดิจบ ให้น้อมนำพลังงานนั้นแผ่ออกไป จินตนาการเป็นแสงสว่างครอบคลุมพื้นที่บ้าน ครอบคลุมเจ้าหนี้ ครอบคลุมศัตรู หรือใครก็ตามที่เรามีปัญหาด้วย แล้วอธิษฐานจิตปรับภพภูมิให้เขา ให้เขาได้รับบุญกุศล ให้เขาพ้นจากความทุกข์ และเลิกจองเวรต่อกัน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอำนาจในช่วงนี้ว่า วันหนึ่งเขาต้องไปเจรจาหนี้สินก้อนโตกับเจ้าหนี้หน้าเลือดที่เคยขู่ฆ่าเขามาก่อน อำนาจกลัวมาก ใจสั่นไปหมด แต่เขานึกถึงคำสอนหลวงปู่ เขาจึงเริ่มสวดมหาจักรพรรดิในใจตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน สวดไปตลอดทาง และแผ่บุญครอบวิมานให้กับเจ้าหนี้คนนั้น นึกภาพให้เจ้าหนี้มีความสุข มีจิตใจเยือกเย็น
เมื่อไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น บรรยากาศในการเจรจาที่เขาคิดว่าจะรุนแรง กลับกลายเป็นความสงบ เจ้าหนี้ที่เคยเกรี้ยวกราด กลับพูดจาด้วยเหตุผล ยอมผ่อนปรนเงื่อนไขให้อย่างน่าเหลือเชื่อ อำนาจแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่นี่คืออานุภาพของเมตตาธรรม และพลังงานจากการสวดมนต์ที่ไปปรับคลื่นจิตของฝ่ายตรงข้ามให้อ่อนลง หลวงปู่สอนเสมอว่า เราไปแก้คนอื่นไม่ได้ เราต้องแก้ที่ตัวเรา การสวดมนต์และแผ่เมตตา คือการแก้ที่ต้นเหตุ คือแก้ที่พลังงานในใจเรา เมื่อใจเราเย็น ใจเราไม่เป็นศัตรู โลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา การปลดหนี้ของอำนาจไม่ได้เกิดจากเงินหล่นทับ แต่เกิดจากปัญญาที่เกิดขึ้นหลังจากจิตสงบ เมื่อจิตไม่ร้อนรน เขาจึงมองเห็นช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ มองเห็นวิธีบริหารจัดการปัญหาที่เคยคิดว่าตัน นี่แหละคือปาฏิหาริย์แห่งความสงบ นอกจากนี้หลวงปู่ยังสอนเรื่องการฝากตัวเป็นศิษย์หรือการฝากดวงไว้กับท่าน ท่านเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรใหญ่ ใครที่รู้สึกเคว้งคว้าง ให้จุดธูปหรือตั้งจิตบอกกล่าวขอยกให้หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์
ขอฝากชีวิตนี้ให้ท่านดูแล ทั้งทางโลกและทางธรรม การทำแบบนี้ในทางจิตวิทยา คือการวางภาระทางใจลง เมื่อเรารู้สึกว่ามีผู้ใหญ่คอยคุ้มครอง ความกังวลจะลดลง ความมั่นใจจะกลับมา และเราจะระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะเราเป็นลูกศิษย์มีครู จะไปทำชั่วให้เสียชื่อครูก็ไม่ได้ แต่อาวุธของหลวงปู่ไม่ได้ใช้แค่ในยามตื่นเท่านั้น ท่านยังมีวิชาลับที่ใช้เปลี่ยนช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการบำเพ็ญเพียรขั้นสูง ซึ่งเป็นวิธีที่คนขี้เกียจปฏิบัติธรรมจะต้องชอบ และเป็นวิธีที่เปลี่ยนจิตใต้สำนึกได้อย่างชะงักนัก ตอนที่สี่ คนเราใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตไปกับการนอนหลับ หลวงปู่ดู่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของช่วงเวลานี้ ท่านจึงสอนศิษย์เสมอว่า กินข้าวแล้วต้องล้างจาน ใจรับอารมณ์มาทั้งวันก็ต้องล้างบ้าง ถ้าเราเข้านอนด้วยความเครียด ความกังวล หรือความโกรธ จิตของเราก็จะหมักหมมอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นตลอดคืน ฝันร้าย และตื่นมาด้วยความไม่สดใส เหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้พักเครื่อง หลวงปู่จึงสอนเทคนิคที่เรียกว่า นิทราโยคะ แบบฉบับพุทธะ หรือการสวดมนต์จนหลับ วิธีการนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เมื่อหัวถึงหมอน ให้กราบพระที่หมอน แล้วเริ่มบริกรรมภาวนา บทสวดจักรพรรดิหรือบทพุทธคุณ หรือคำว่าพุทโธก็ได้
สวดไปเรื่อยๆ ตามจังหวะลมหายใจ ไม่ต้องนับจบ ไม่ต้องกังวลว่าจะหลับไปตอนไหน ปล่อยให้จิตมันไหลเข้าสู่ภวังค์ไปพร้อมกับเสียงสวดมนต์ ท่านบอกว่าการทำแบบนี้คือการหลอกจิตให้ทำความดี เพราะช่วงเวลาก่อนเคลิ้มหลับ จิตจะเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด ถ้าเราป้อนข้อมูลที่เป็นกุศลลงไป จิตใต้สำนึกจะบันทึกบุญนั้นไว้ และมันจะทำงานต่อเนื่องไปในฝัน เป็นการฆ่ากิเลสในขณะหลับ ป้องกันฝันร้าย ป้องกันสิ่งไม่ดีมารบกวน และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นการซ้อมตาย หลวงปู่มักเตือนสติด้วยคำพูดที่เฉียบคมว่า นิพพานอยู่ฟากตาย และเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะหลับแล้วตื่นขึ้นมาอีกไหม ถ้าเราตายในขณะที่สวดมนต์ จิตสุดท้ายจะเกาะอยู่กับพระ ไปสู่สุคติแน่นอน อำนาจนำวิธีนี้ไปใช้ จากคนที่เคยนอนไม่หลับ ต้องพึ่งยานอนหลับ เพราะความเครียดเรื่องหนี้สิน
เขากลับหลับได้สนิท ลึก และตื่นมาด้วยความรู้สึกเบาสบาย หน้าตาที่เคยหมองคล้ำเพราะความทุกข์ กลับดูผ่องใสขึ้นอย่างประหลาด เพราะจิตที่เมตตาและสงบจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาซ่อมแซมร่างกายในยามหลับ และในทุกค่ำคืน ก่อนที่จะเริ่มสวดจนหลับ หลวงปู่สอนให้ทำอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือการขอขมาและอโหสิกรรม ท่านสอนให้เราตั้งจิตขอขมาพระรัตนตรัย พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายอโหสิกรรมให้แก่เรา และเราก็ประกาศอโหสิกรรมให้แก่ทุกคนที่เคยทำร้ายเราเช่นกัน ผู้ใดที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอให้ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย การทำแบบนี้ทุกคืน คือการตัดโซ่ตรวนที่ล่ามขาเราไว้กับอดีต หลายคนชีวิตไม่เดินหน้า เพราะมัวแต่แบกความแค้น แบกความรู้สึกผิดเอาไว้ การให้อภัยทานคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เมื่อใจเบา บุญกุศลใหม่ๆ ก็จะไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น เหมือนแก้วน้ำที่เทน้ำเน่าทิ้งแล้ว จึงจะรองรับน้ำสะอาดใหม่ได้ อำนาจทำเช่นนี้ต่อเนื่องทุกคืน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี เขาเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองที่เริ่มคล่องตัวขึ้น แต่เป็นใจของเขาเองที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้รวยล้นฟ้าในชั่วข้ามคืน แต่เขามีความสุขได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้รวย เขามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และมีปัญญาในการแก้ปัญหาที่เข้ามาทดสอบ ชีวิตของเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาได้สร้างเหตุแห่งความดีให้ถึงพร้อมตามที่หลวงปู่สอน
และบทสรุปสุดท้ายของวิชานี้ หลวงปู่ได้ฝากคำอธิษฐานที่สั้นที่สุด แต่ครอบคลุมจักรวาลที่สุดไว้ให้ เป็นประโยคเดียวที่อำนาจใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ตอนที่ ห้า เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวแห่งศรัทธาและการเปลี่ยนแปลงชีวิต อำนาจ ชายหนุ่มผู้เคยสิ้นหวัง ได้เรียนรู้วิธีการทำบุญที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ตั้งแต่การตื่นนอน การกิน การเดินทาง การสวดมนต์ จนถึงการเข้านอน เขาได้พิสูจน์แล้วว่า ของจริงอยู่ที่ใจ และคนจริงเท่านั้นที่จะได้ของจริง สิ่งสุดท้ายที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ มักจะเน้นย้ำกับลูกศิษย์เสมอ คือเรื่องของการตั้งเจตนา หรือการอธิษฐาน คนส่วนใหญ่มักอธิษฐานขอยืดยาว ขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ขอให้ถูกหวย แต่หลวงปู่ท่านสอนคำอธิษฐานที่เรียบง่ายกว่านั้น สั้นกว่านั้น แต่ทรงพลังกว่าคำขอทั้งมวลรวมกัน นั่นคือ ขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพียงเท่านี้ จบ ฟังดูเหมือนง่าย แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้ง คำว่าพบแต่ความดี นั้นครอบคลุมทุกอย่างที่มนุษย์ปรารถนา ถ้าเราพบแต่ความดี เราก็จะเจอแต่คนดี กัลยาณมิตรดี งานดี สุขภาพดี โอกาสดี และที่สำคัญคือ มีปัญญาดี ที่จะพาเราไปสู่ทางที่ถูกที่ควร ส่วนคำว่าปราศจากความทุกข์ ก็คือการตัดรอนวิบากกรรม โรคภัยไข้เจ็บ และอุปสรรคทั้งปวงออกไปจากชีวิต หลวงปู่ท่านอธิบายว่า ถ้าเราอธิษฐานขอให้รวยอย่างเดียว เราอาจจะรวยจากการทำสิ่งผิดกฎหมาย รวยแล้วไม่มีความสุข รวยแล้วครอบครัวแตกแยก หรือรวยแล้วป่วยหนักก็ได้ แต่ถ้าเราขอให้พบแต่ความดี ความรวยที่เข้ามาจะเป็นความรวยที่บริสุทธิ์ รวยแล้วเกื้อกูล รวยแล้วมีความสุข อำนาจยึดถือคำอธิษฐานนี้เป็นสรณะ ทุกครั้งที่เขาทำความดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ให้ทางรถอื่นไปก่อน เก็บขยะข้างทาง หรือแค่สวดมนต์สั้นๆ เขาจะจบด้วยการอธิษฐานว่า ขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์เสมอ เหมือนเป็นการประทับตราไปรษณีย์ส่งบุญไปยังปลายทางที่ถูกต้อง ชีวิตของอำนาจในปัจจุบัน เขาอาจจะไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีพันล้านที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เขาเป็นเศรษฐีความสุข เขาปลดหนี้สินได้หมดสิ้น มีอาชีพที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยรู้สึกขาดอีกเลย เขากลายเป็นผู้ให้ เป็นคนที่คอยแนะนำบอกต่อเรื่องราวคำสอนของหลวงปู่ ให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนอื่นๆต่อไป เรื่องราวของอำนาจคือเครื่องยืนยันว่าคำสอนของหลวงปู่ดู่ไม่ใช่เรื่องล้าสมัย ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พิสูจน์ได้ ใครทำใครได้ ท่านเคยท้าทายศิษย์เสมอว่า เชื่อไหมล่ะ ถ้าเชื่อจริง ทำจริง มันก็เป็นของจริง แต่ถ้าทำเล่นๆ มันก็เป็นของเล่น วันนี้คุณได้รับแผนที่ขุมทรัพย์นี้ไปแล้ว แผนที่ที่บอกว่าคุณไม่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะทำบุญได้ คุณไม่ต้องรอให้ว่างก่อนถึงจะปฏิบัติธรรมได้ คุณสามารถเป็นมหาจักรพรรดิในโลกแห่งจิตวิญญาณได้เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ เพียงแค่คุณเริ่ม เริ่มตื่นมาแล้วระลึกถึงพระ เริ่มกินข้าวแล้วถวายเป็นพุทธบูชา เริ่มเห็นแสงไฟแล้วน้อมใจบูชา เริ่มสวดมนต์ปรับภพภูมิและแผ่เมตตา และเริ่มเข้านอนพร้อมกับเสียงสวดมนต์ อย่าเพิ่งเชื่อผม และอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาทั้งหมดนี้ จนกว่าคุณจะได้ลองลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง ลองดูสักหนึ่งเดือน หรือแม้แต่เจ็ดวัน แล้วสังเกตดูว่า ใจของคุณเบาขึ้นไหม ปัญหาที่เคยหนักอึ้งเริ่มคลี่คลายลงไหม หลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวอมตะวาจาไว้ว่า ข้าไม่มีอะไรให้แก ของดีอยู่ที่ตัวแกเอง หมั่นทำเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต ใครหมั่นทำ คนนั้นก็รอด ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ จงเป็นผู้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ